สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะ สู่คลิปนะคะดวงความรักครึ่งเดือนหลังธันวาคมนี้ของชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมได้แก่ลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ มีมิถุน มีตุลมีกุมค่ะ ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นมิถุน ตุลกุมที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยหรือโหราศาสตร์ตะวันตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้นะคะ ขอแค่คุณมีคนให้คิดถึง ไม่ว่าสถานะในปัจจุบันคุณและเขาจะเป็นอะไรกันก็มาดูกันได้นะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ จะเชื่อมโยงจาก อี พี ที่แล้วก็ได้ หรือว่าเป็นสถานการณ์ใหม่ๆนะ ความสัมพันธ์ใหม่ๆ ขึ้นตรงกับผู้ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วก็เป็นผู้ที่ไพ่อยากจะสื่อสารไปถึงนะคะ โอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูพลังงานของความสัมพันธ์นี้ก่อน เอามาก็เป็นเด็กดาบเลยเหรอ เด็กถือดาบ ถ้าไม่ร้ายจนเกินไปความสัมพันธ์แบบเด็กถือดาบคือความไม่ไว้ใจ พี่รู้สึกมันคือภาวะ stalker เบาๆนะ การส่อง การมอง เงี้ยนะคะ การให้ความสนใจ แต่ถ้าอีกเคสหนึ่งมันคือความสัมพันธ์ที่แบบก็เลิกกันแล้ว ต่างคนต่างอยู่ อ่า มีเรื่องราวความฉุนเฉียวเกิดขึ้น นะ มันเป็นไปได้สองเคส แต่มันคือความสัมพันธ์ของคนที่แบบเฝ้าระวัง เฝ้าระแวง นะ มีความเฝ้าระวัง เฝ้าระแวงอยู่ อยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมอ่ะ โอเค ดีขึ้นค่ะ อ่ะ ไปดูกัน ขอไพ่ให้รูปแบบความสัมพันธ์ก่อน เพื่อความชัวร์ อันนี้ รูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาค่ะ ชาวธาตุลมเป็นยังไง มีไพ่เริ่มด้วยดี The Fool นะนะ บูรณภาพ ลี้ภัย และไพ่ฉับไว โอเค ความสัมพันธ์นี้เอาอย่างแรกก่อน เป็นความสัมพันธ์ของคนที่ตอนเจอกันเนี่ย ความสัมพันธ์นี้พัฒนาไปรวดเร็วมากค่ะ มีคนใดคนหนึ่งใจไปหาอย่างไวมาก เพราะคิดว่าคือคนที่ใช่ เพราะคิดว่านี่คือความสัมพันธ์ที่มันใช่แล้วล่ะ เพราะว่าใจเราเต้น มันใช่แล้วล่ะ เพราะว่าเจอกันแล้วมัน spark เลย อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องไปเจอกัน ต้องไปหากัน ต้องย้ายไปอยู่ด้วยกัน เป็นความสัมพันธ์ที่ยกสำมะโนครัว เอาใจเราไปอยู่ที่เขา หรือเขาเอาใจเขามาอยู่ที่เรา เคสที่หนึ่ง เคสที่สองเป็นความสัมพันธ์คนที่แยกย้ายกันละ เคยอยู่ด้วยกัน แต่มันมีการปลดปล่อยไปซึ่งกันและกัน เพราะรู้สึกว่าอยู่ห่างกัน อยู่แยกกันมันน่าจะดีกว่า เป็นได้สองเคสประมาณนี้นะคะ ถ้าใช่ดูต่อ ถ้าไม่ใช่มานั่งเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆกันนะคะ พี่แบบ ขอวางไพ่ไว้แบบตรงนี้นิดนึง อ่ะ ไปดูกัน ขอไพ่ให้ชาวธาตุลมนะคะ คุณรู้สึกไงกับเขาอะ คุณรู้สึกไงกับเขาอะ มีไพ่สิบไม้ มีสิบไม้ มีสี่ดาบนะคะ มีไพ่เด็กถือไม้ มีไพ่คิงถือดาบ มีไพ่คิงถือถ้วย แล้วก็มีไพ่สี่ไม้เท้า ดูเป็นไพ่แบบ เข้าอกเข้าใจ ว่าตัวเขาน่าจะแบบ ไม่ค่อยมีเวลาให้เรา เพราะว่าตัวเขาเองในเวลานี้น่าจะค่อนข้างโฟกัสกับตัวเอง ยุ่งเรื่องงานอะไรประมาณนี้อยู่นะ ดูสิ ว่าเขารู้สึกไงกับเรา ชาวธาตุลม คนคนนี้เขารู้สึกไงกับเรา มีไพ่เก้าถ้วยนะคะ มีไพ่สามถ้วย Judgment ค่ะ Empress นะคะ แล้วก็มีไพ่สองดาบ ภาวะสองจิตสองใจ สามเหรียญ ถ้าเป็นไพ่ของคุณที่เลิกเลิกกันเหมือนเคยคบกัน หรือคุยกันสนิทสนิทมากๆเนี่ย ปัจจุบันพี่ว่ายังคุยกันอยู่เลย ในหน้าไพ่นี้นะ ยังคุยกันอยู่ มาดูกันนะคะ ไพ่แถวบนนะ เป็นความคิดความรู้สึกของคุณค่ะ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักแบบทั่วไป อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ไม่ตรงเลยสลับกันได้ หน้าไพ่พี่อาจจะไม่ได้ apply สำหรับทุกๆคนเนาะ เพราะว่ายังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูกัน ในความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาเนี่ย มันชัดเจนอยู่แล้วว่าในความสัมพันธ์นี้คนคนนี้อยู่ support คุณเรื่อยๆนะคะ เป็นความ support เป็นคนที่เข้ามาอยู่ในช่วงจังหวะที่ชีวิตเราอาจจะอยู่ในจุดของการเปลี่ยนแปลง ชีวิตเราอยู่ในจุดของการทำงานหนักนะคะ แล้วคนคนนี้ก็เข้ามาเหมือนแบบทำให้เราได้รู้ว่าในความสัมพันธ์นี้ยังมีคนรอคอยเราอยู่ ยังมีคนรัก ยังมีโอกาสที่วันข้างหน้าเนี่ย ณ ปัจจุบันเราอาจจะรู้สึกโดดเดี่ยว แต่ว่าในวันข้างหน้าเราจะมีคนที่มาร่วมทุกข์ร่วมสุขไปกับเรา อืม นะ ถ้านี่คือความรักความสัมพันธ์แบบ ที่เข้ามานะ ในคนใหม่ๆนะฮะ รู้สึกอย่างนั้นได้นะ แต่ถ้าในคนที่คุยกันมาก่อนหน้านี้แล้ว พี่มีความรู้สึกว่าปัญหาอย่างหนึ่งในความสัมพันธ์นี้มันคือเรื่องของการที่ต่างคนต่างต้องรับภาระ ความรับผิดชอบของตัวเอง คุณก็ทำงานหนัก เขาก็ทำงานหนัก ต่างคนต่างไม่ค่อยมีเวลา ให้กันและกันสักเท่าไหร่ มีจุดของการโฟกัส มีจุดของการคุยบ้างไม่คุยบ้าง นะคะ จนทำให้มีความรู้สึกเหมือนแบบบางครั้งมันอาจจะต้องลดสถานะลง จากคนคุยกลายเป็นคนสนิทกันน้อยลง หรือกลายเป็นคนรู้จักกัน แต่ว่ายังไม่เห็นถึงสภาวะการหยุดคุยกัน มันยังมีความต่อเนื่องในการพูดคุยกันอยู่ถึงแม้สถานะมันจะไม่เหมือนเดิม รู้สึกอย่างนั้นได้จากไพ่ใบนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในความสัมพันธ์เนี้ย คนคนนี้ถึงแม้จะมีข้อบกพร่องอยู่บ้าง ถึงแม้จะมีจุดที่ทำให้คุณไม่พอใจอยู่บ้าง แต่เขายังคง support คุณได้ในหลายๆครั้งแหละ นะ เขายังคง support คุณได้ในหลายครั้ง ยังคงมอบความเป็นบ้าน มอบคำว่าอนาคตอาจจะดี หรือแบบในระยะยาวเรายังอยากรู้จักคนคนนี้ไว้เนี่ย ยังได้อยู่นะคะ ยังได้อยู่ ในความรู้สึกที่เขามีต่อเรานะ เขา enjoy นะในการที่เขาได้รู้จักเรา เขามีความรู้สึกว่า ในสถานะตอนเนี้ย เขาควรพัฒนาความสัมพันธ์นี้ไปแบบคนรู้จัก ไปแบบคนที่เป็นเพื่อน หรือมันควรพัฒนาไปคบหาดูใจกันได้แล้ว หนึ่ง ถ้าคนที่เคย รู้จักกันมาแล้ว แล้วแยกย้ายห่างกันไป กลับมาเป็นสถานะที่เข้มข้นกว่าเดิม เป็นไปได้ไหม มันโอเคหรือเปล่า หรือสอง อยู่ในสถานะนี้แบบเดิมก็ดีอยู่แล้ว เพราะมัน work กว่าตอนที่เป็นแฟน เคสต่อมา คือเคสของคนที่เจอกันใหม่ๆ เขากำลัง happy อยู่กับสถานการณ์ในเวลานี้ เพราะว่าเวลาที่คุณและเขาได้มาพูดคุยมาเจอกัน มันเป็นอะไรที่เหมือนว่าคุณอาจจะไม่ได้เป็นคนที่โดดเด่นหรือ perfect ไปกว่าใครแบบโดดเด่นเห็นแต่ไกล แต่คุณพอดีมากๆเลย สำหรับตัวเขา นั่นคือสิ่งที่ที่ที่รู้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นในเวลานี้เนี่ยเขากำลังสับสน แล้วกำลังแบบนั่งคิดนั่งถัวเฉลี่ยในชีวิตว่าในความสัมพันธ์ในเวลานี้เนี่ย เขาจะวางคุณไว้เป็นใครดี พี่ว่าเขากลัวสูญเสียความสุขนี้ไป เคสที่สาม ถ้านี่คือความรักความสัมพันธ์แบบเราสองสามคนเนี่ย มันคือโหมดของสภาวะการที่ คนสองคนมีความรู้สึกที่ดีให้กันแต่กำลังลำบากใจว่า หนึ่ง มีคนที่มีความรู้สึกว่า เราควรจะวางสถานะนี้ดีไหม ถึงแม้เขาจะรักเราเท่าไหร่ แต่ว่าเขาก็คงวางเราไว้แค่คนคุย มันคงไม่พัฒนาไปเป็นคำว่าครอบครัวได้ เพราะเขามีอยู่แล้ว อ่ะ หรือถ้าเป็นทางเขา นะคะ เขาก็กำลังถัวเฉลี่ยอยู่ดีแหละว่าในความสัมพันธ์นี้ คุณอาจจะเป็นคนที่มอบความสุขให้เขาได้ มอบความรักความสัมพันธ์ให้เขาได้ แต่ว่า คนของเขาก็คือคนที่ดีอยู่แล้ว เป็นคนที่โอเคอยู่แล้ว เราจะทำให้ความสัมพันธ์ตรงนี้มันมีปัญหาไปเพราะเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ย ลักษณะประมาณนี้ ก็เหมือนจะกลัวสูญเสียสิ่งที่มีอยู่ไป เป็นประมาณนี้นะคะ อ่ะ ไปดูกัน ไปดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของธาตุลม แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณและเขาค่ะ ชาวธาตุลมจะเป็นอย่างไร มีไพ่หนึ่งดาบ สัจธรรมและความเป็นจริงเลยนะ มีหนึ่งดาบ มีคิงถือไม้นะคะ หนึ่งดาบ คิงไม้ มีไพ่ควีนถือเหรียญนะคะ แล้วก็มี มูน นะคะ แล้วก็มีเดวิล อืม มีหกถ้วยนะ ในความสัมพันธ์นี้ถ้าเป็นเรื่องราวของเราสองสามคนนี่น่าจะปวดหัวอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะ เพราะว่ามันคือ มันคือความชั่งใจที่มีคนไม่กล้าปล่อยไป เขาก็ไม่กล้าปล่อยความสุขที่เขามีไป และเขาก็ไม่กล้าปล่อยความมั่นคงที่เขามีไปเช่นกัน เพราะบางครั้งคำว่าความสุขกับความมั่นคงมันไม่ได้อยู่ในตัวคนคนเดียวกันไง อืม ในความสัมพันธ์นี้ก็เช่นกันค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใน ในหน้าไพ่นี้ที่ขึ้นมาเนี่ย มันคือ มันคือเรื่องราวที่เหมือนแบบ กลับไม่ได้ไปไม่ถึงอ่ะ อืม ความสัมพันธ์เวอร์ชั่นกลับไม่ได้ไปไม่ถึง เขาก็จะไม่ปล่อยเรานะ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่ปล่อยอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันถ้าเป็น third นะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่เป็นคนโสด ถ้าเป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่เป็นคนโสด พี่ยังเห็นสภาวะการที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะ ค่อนข้างคิด ค่อนข้างคิด ไปในทิศทางที่ เรียกว่ายังไงอ่ะ มันมีการ skinship มันมีการเข้าใกล้ มันมีการดูแล สถานะมันจะแบบ ยังอยู่ในโหมดที่ค่อนข้างทำไปในทิศทางที่ชัดเจนแหละว่ามันเกินเพื่อน แต่มันอาจจะยังไม่มีสถานะเรียก ในเวลานี้ แต่พอดูกันออกได้แล้วล่ะค่ะว่ามีใจ นะ พอดูกันออกได้แล้วว่ามีใจ แล้วถ้าเป็นในเคสของคนเก่า แล้วต่างคนต่างยังโสด อืม พี่มองว่าใน ในสถานะความสัมพันธ์นี้เนี่ย ต่างคนจะต่างทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีนะคะ แล้วก็จะมีโอกาสได้มา support กันบ้าง อะไรกันบ้าง ในช่วงระยะเวลาที่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า มีเรื่องให้หงุดหงิดกันบ้าง หึงหวงกันบ้างเป็นปกติ แล้วก็เหมือนแบบให้มันคลุมเครือคลุมเครือแหละว่ามันจะกลับมาดีไหม จะกลับมาเมื่อไหร่ อะไรยังไง มองว่าอย่างนี้นะ อ่ะ ไปดูไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ไพ่แนะนำหน่อยนะ มีไพ่หนึ่งเหรียญ มีหนึ่งเหรียญ มีสามเหรียญนะคะ มีไพ่ สี่ไม้นะคะ มีไพ่เก้าเหรียญค่ะ อืม มีไพ่สิบไม้ค่ะ แล้วก็มีไพ่ Temperance นะคะ เหมือนไพ่ขึ้นมาบอกว่า ตัวคุณเองอ่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในโหมดสถานะอะไรเนี่ย คุณเป็นคนที่สามารถมีครอบครัวได้อยู่ละ จากที่เห็นคุณเป็นคนที่สามารถมีคู่มีครอบครัวได้อยู่แล้วนะคะ คราวนี้เนี่ยคู่ของคุณที่จะมาเนี่ย เขาจะมาในโหมดที่เหมือนมาช่วยแบ่งเบาภาระของคุณได้ มาเป็นคนที่ไม่ใช่ภาระให้คุณ แต่มาเป็นคนที่แบ่งเบาภาระให้คุณได้ คุณจะรู้ได้เลยว่ามันจะเป็น เป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้ตัวคุณอะ ไม่ลังเลที่ ที่จะเปลี่ยนสถานะจากคนโสดไปเป็นคนมีคู่เลยอะ เพราะว่าเขาจะมาในแบบที่ชัดเจน เขาจะมาในเวอร์ชั่นที่ไม่กระอึกกระอัก เขาจะมาในเวอร์ชั่นที่ ที่ไม่ทำให้เราต้องมานั่งคาดเดาและสงสัย ซึ่งคุณมีคนแบบนั้นอยู่แล้ว ก็ลองดูค่ะ พิจารณาดูว่ามันสามารถเป็นคนคนนี้ได้ไหม หรือถ้าในเวอร์ชั่นที่คนคนนี้ยังไม่ชัดเจนเนี่ย ไพ่บอกคนคนนั้นน่ะ เขามีอยู่จริงนะ ไม่ต้องกลัว วันหนึ่งเขาก็จะมาถึง อารมณ์ประมาณนี้ นะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะ สำหรับดวงความรักครึ่งเดือนหลังนะคะ ของชาวธาตุลมนะ ในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ ที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ